พลตรีจำลองศรีเมือง ซึ่งเป็นบุคคลที่ทักษิณต้องไหว้ต้องคารวะต้องกราบ เพราะพลตรีจำลองศรีเมืองมีบุญคุณ ประมาณหลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตั้งพรรค หลังปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังจากนั้นมีหญิงหน่อยมีอะไรแล้วมีทักษิณชินวัตรช่วงนั้นฉันยังได้ไปทำข่าวตอนอยู่พรรคพลังธรรมอยู่เลย มึงไม่ต้องสนใจหรอก สายป่านการรู้จักของกูเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วทักษิณชินวัตรน่ะตั้งแต่สมัยยังไม่มีอะไรอ่ะตั้งแต่สมัยยังอยู่ แถวราชวัตรอ่ะตึกอะไร บี บี เอ อี ซี อะไร บี บี ซี เนี่ยตั้งแต่เรายังวิ่งแลกเช็คอยู่เลยเนี่ยตั้งแต่ยังไม่ได้สัมปทานนั่นน่ะ เข้าใจยัง เออ รู้จักเมียน้อยบิ๊กจอร์ดไหมเมียน้อยบิ๊กจอร์ดอะรู้จักไหมเออรู้จักตั้งแต่สมัยนู้นเลย เข้าใจป่ะ เออ อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณรู้จักพลตรีจำลองใช่ไหม พูดทำไมอ่ะดรมัลลิกาก็ในเมื่อพลตรีจำลองเป็นบุคคลผู้ซึ่งมีพระคุณมากที่สุดคนหนึ่งของทักษิณชินวัตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ชักจูงและก็ดึงมาทำงานการเมืองจนกระทั่งไปดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งด้านการต่างประเทศอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะเข้ามาสังฆกรรมอื่นๆก่อนที่จะมาตั้งพรรคไทยรักไทยที่จะมาเลือกตั้งตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ นั่นน่ะ ช่วงเวลาก่อนหน้านั้นนิดนึงอ่ะ ขอขอรับนิดนึงนะอ่ะช่วงเวลาก่อนหน้านิดนึงอ่ะ แล้วยังไงอ่ะพลตรีจำลองระดับ ที่ดึงทักษิณ มาทำงานการเมือง ยังเป็นคนต่อต้านทักษิณเลยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พลตรีจำลองบุคคลผู้ซึ่ง มีบุญคุณต่อทักษิณชินวัตรอย่างยิ่งเขายังติดคุก ไปแล้วแล้วเพิ่งออกไปนั่นน่ะ และตอนอยู่ในคุกก็สุขภาพออดออดแอดแอด เต็มที่ก็ออกไปซื้อไปขาไปนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงท้องไส้หายปั่นป่วนก็กลับมานอนในเรือนจำเรือนเดียวกันกับ บุคคลต่างๆ สามสี่ร้อยคนที่รวมกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณไปฟังเรื่องเล่าตอนนี้ท่านเล่าไม่ได้แล้วสุขภาพไม่แข็งแรง มึงไปฟังพวกพิภพธงชัยไปฟังสุริยะใสไปฟังนัทเซอร์สิ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนอย่างทักษิณจะเหนือกว่าพลตรีจำลองอ่ะ เขาเป็นใครต้องเหนือกว่าในเมื่อพลตรีจำลองต้องเหนือกว่าทักษิณด้วยซ้ำไปยังติดคุกเลย ติดคุกเรื่องทางการเมืองด้วย ไม่ได้เกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันใดๆทั้งสิ้น เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นคืออะไรเทวดาก่อน ฮะ อะไรคือเทวดา อะไรที่ตุ้งติ้ง บอกว่าพ่องเป็นเทวดา ฮะ อะไรที่คุณตุ้งติ้งบอกว่าพ่องเป็นเทวดา อืม นะ โอเค ทั้งหมด นะคะ เป็นช่วงเวลา รายการดรมัลลิกาพักเที่ยง มาหยุดเถียงกับดรมัลลิกาค่ะ พักเที่ยงมาเถียงกับดรมัลลิกาค่ะ โอเคนะคะ บางคนอาจจะ